พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พร้อมที่จะเลิก สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในตอนที่แล้วที่เราได้ศึกษาร่วมกันผ่านไปนะครับ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดนะครับเราจบลงที่ข้อที่สี่สิบของบทที่เจ็ดซึ่งมี คำสอนที่น่าสนใจที่อาจารย์เปาโลได้สรุปเอาไว้ก่อนที่จะจบบทที่เจ็ดนะครับในข้อที่สามสิบเก้ากับข้อสี่สิบนะครับได้เขียนเอาไว้ว่า ตราบใดที่สามียังมีชีวิตอยู่ ภรรยาก็ต้องอยู่กับสามี ถ้าสามีตายนางก็เป็นอิสระ จะแต่งงานกับชายใดก็ได้ตามใจ แต่ต้องแต่งงานกับผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ตามความเห็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเห็นว่าถ้านางอยู่คนเดียวจะเป็นสุขกว่า และข้าพเจ้าคิดว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าด้วย คุณผู้ฟังครับ ชาวยิวก็ดีนะครับในสมัยนั้นเพราะเขามักจะมีพื้นฐานความคิดว่า ถ้าผู้ชายคนใดเป็นพ่อม่ายเพราะภรรยาตาย แล้วการที่เขาจะแต่งงานใหม่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลเหมาะสมดีแล้ว แต่กลับผู้หญิงสำหรับผู้หญิงที่สามีเสียชีวิตจากไปแล้วนั้นนะครับถ้าผู้หญิงคนนั้นสามารถครองความเป็นแม่ม่ายอยู่ได้ เขากลับยกย่องว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดีและเป็นคนที่ถือได้ว่ามีความงดงามในจริยธรรมในชีวิตนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นที่สามีเสียชีวิตรีบแต่งงานนะครับเขาก็จะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สัตย์ซื่อเป็นคนไม่ดีเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับในหลายๆประเทศทั้งบ้านเราเมืองเราก็คิดกันอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับดูสิผัวมันตายไม่กี่วันมันมันก็เอาผัวใหม่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเนี้ยนะครับพูดกันแรงอย่างนี้เลยแต่ทีสำหรับผู้ชายนะครับหากว่าภรรยาตายจากไปถ้าเขาแต่งงานใหม่คนก็จะไม่ค่อยว่าอะไรก็จะบอกว่าดีแล้วนะครับจะได้มีคนมาช่วยมาดูแลกันตอนแก่ตอนเฒ่าอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งก็แปลกๆอยู่เหมือนกันในความคิดแบบนั้นนะครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโลนะครับท่านได้นำเสนอแนวคิดให้มันเสมอภาคกันระหว่างชายกับหญิงนะครับโดยที่ท่านได้เปิดช่องเอาไว้ว่า ในกรณีที่ผู้ชายต้องสูญเสียภรรยาของตนไป หรือภรรยาสูญเสียสามีไป ทั้งสองคนก็สามารถจะแต่งงานใหม่ได้ตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับอาจารย์เปาโลยังเน้นย้ำอยู่อย่างนั้นนะครับท่านปรารถนาที่จะให้แม่ม่ายทุกคนได้อยู่ตัวคนเดียวตลอดชั่วชีวิตของเขาซึ่งนั่นก็เพื่อเป้าหมายในการปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับซึ่งถึงแม้ว่าอาจารย์เปาโลจะบอกว่านี่เป็นคำแนะนำของท่านที่ท่านแนะนำให้ปฏิบัติอย่างนี้ก็จะดีกว่าและเมื่อเรารู้ว่าอาจารย์เปาโลนั้นได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณของพระเจ้าดังนั้นก็อาจจะสรุปได้ว่าคำกล่าวแนะนำนี้มาจากพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มันจะมีเงื่อนไขมีเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเช่นสมมุติว่าเราแต่งงานแล้วสามีภรรยาของเราเสียชีวิตแล้วเราก็มีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานมีสมบัติมีอะไรอย่างนี้นะครับถ้าหากว่ามีการแต่งงานใหม่คราวนี้แหละนะครับผู้ที่เราแต่งงานด้วยเขาก็อาจจะมีลูกมีเต้ามีสมบัติมีอะไรที่มีญาติพี่น้องซึ่งเราก็จะต้องปรับตัวในการอยู่ด้วยกันสมมุติว่าแต่งงานใหม่นะครับแล้วคราวนี้ปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นลูกอาจจะไม่พอใจพ่อใหม่ไม่พอใจแม่ใหม่แล้วอย่างเราหรือสามีของเรานะครับจะทำโทษจะลงโทษดุด่าว่ากล่าวตักเตือนลูกที่เป็นฝ่ายภรรยาหรือลูกที่เป็นฝ่ายสามีก็จะเป็นเรื่องที่ยากหนักขึ้นไปอีกนะครับยิ่งจะมาลงโทษจะมาอะไรกันก็จะหนักขึ้นไปอีกยิ่งกว่าสิ่งที่แทนที่จะอยู่อย่างมีความสุขในชีวิตบั้นปลายแต่กลับนำภาระนำสิ่งที่หนักอกหนักใจเข้ามาสู่ชีวิตนี่น่าจะเป็นเหตุหนึ่งด้วยนะครับที่อาจารย์เปาโลได้กำชับเอาไว้ด้วยความห่วงใยพี่น้องทุกคนทุกครอบครัวถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็จะทำให้การปรนนิบัติรับใช้การเข้ามีส่วนร่วมในคริสตจักรในงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ลำบากยากเย็นมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะทำให้เกิดความท้อแท้ใจ ในการที่จะรับใช้พระเจ้าหมดไฟไปเพราะว่าความทุกข์หนักความยากลำบากในครอบครัวใหม่ก็มีเหลือหลายอยู่แล้วนะครับจะมาลุกมารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเหมือนก่อนก็คงจะยากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะนำมาพิจารณาว่าทำไมอาจารย์เปาโลถึงอยากให้อยู่เป็นม่ายต่อไปหรือไม่อยากให้แต่งงานแต่ว่าแต่งงานก็ไม่ผิดนะครับอาจารย์เปาโลพูดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นมากกว่านะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็จะเป็นอีกหัวเรื่องหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหย่าร้างเรื่องของการแต่งงานเรื่องของหญิงม่ายพ่อม่ายอะไรนะครับแต่จะเป็นพูดถึงเรื่องการกินการดื่มที่พี่น้องได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนในสังคมนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันแต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าในข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันเพื่อเราจะได้เตรียมจิตใจของเรานะครับ พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยหกสิบเก้าได้กล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอให้เสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขึ้นมาถึงพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ คุณผู้ฟังครับเนื่องด้วยพระคำของพระเจ้านั้นจะมีข้อลับลึกมากมายจะมีคำสอนอะไรต่างๆแฝงอยู่ซึ่งเราเรียกว่าเป็นปริศนาธรรมนั้นอยู่หลายแง่หลายมุมเหลือเกินนะครับดังนั้นขอพระเจ้าเปิดตาใจเราทรงสอนเราที่เราจะพร้อมในการฟังพระคำของพระเจ้าและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมวันนี้ที่เราจะศึกษาด้วยกันครับ อยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสาม ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อาหารที่บูชารูปเคารพ เรื่องของอาหารที่บูชารูปเคารพนั้น เราทั้งหลายทราบแล้วว่าทุกคนต่างก็มีความรู้ ความรู้นั้นทำให้ลำพองแต่ความรักเสริมสร้างขึ้น ถ้าใครถือว่าตัวรู้สิ่งใดแล้ว คนนั้นยังไม่รู้ตามที่ตนควรจะรู้ แต่ถ้าใครรักพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงรู้จักผู้นั้น เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่บูชารูปเคารพนั้น เรารู้อยู่แล้วว่ารูปเคารพในโลกนี้เป็นสิ่งไร้สาระ และมีพระเจ้าแท้จริงเพียงองค์เดียว และแม้จะมีหลายสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเจ้าในสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ราวกับว่ามีพระเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามากมาย แต่ว่าสำหรับเรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดา ทุกสิ่งเกิดมาจากพระองค์และเราอยู่เพื่อพระองค์ และมีพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียว ทุกสิ่งเกิดมาโดยพระองค์และเราก็เป็นมาโดยพระองค์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนมีความรู้อย่างนี้ เพราะมีบางคนที่เคยนับถือรูปเคารพมาก่อน เมื่อกินอาหารนั้นก็ถือว่าเป็นของบูชาแก่รูปเคารพจริงๆและมโนธรรมของพวกเขายังอ่อนแออยู่ จึงเป็นมลทิน อาหารไม่ได้ทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้า ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ด้อยลงถ้ากินเราก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่จงระวังอย่าให้สิทธิของพวกท่าน ทำให้พวกที่มีความเชื่ออ่อนแอสะดุด เพราะว่าถ้าใครเห็นท่านที่มีความรู้นั่งรับประทานอาหารในโบสถ์ของรูปเคารพ มโนธรรมที่อ่อนแอของคนนั้นก็จะเหิมขึ้นและกินของที่บูชาแก่รูปเคารพไม่ใช่หรือ ความรู้ของท่านจะทำให้พี่น้องที่มีความเชื่ออ่อนแอ ซึ่งพระคริสต์ทรงยอมวายพระชนเพื่อเขาต้องพินาศไป และเมื่อพวกท่านทำผิดต่อพี่น้องเช่นนี้ และทำร้ายมโนธรรมที่อ่อนแอของพวกเขา ท่านก็ทำผิดต่อพระคริสต์ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอาหารเป็นเหตุที่ทำให้พี่น้องของข้าพเจ้าสะดุด ข้าพเจ้าจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกต่อไป เพื่อว่าจะไม่ทำให้พี่น้องต้องสะดุด จบพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม คุณผู้ฟังครับจากพระวจนธรรมที่เราได้อ่านร่วมกันผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับมีคำกล่าวที่บอกว่า ถ้าผู้ใดถือว่าตัวรู้สิ่งใดแล้วผู้นั้นยังไม่รู้ตามที่ตนควรจะรู้ ความรู้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับแต่ความรู้ที่ปราศจากความรักก็เปรียบเสมือนบ่อน้ำที่ไม่มีน้ำหรือเปรียบเสมือนหลุมฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาว คือเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เพราะว่าความรู้ที่ปราศจากความรักจะทำให้มนุษย์มีความหยิ่งยโส และแน่นอนว่าผู้ที่หยิ่งยโสโอหังเพราะคิดว่าตนมีความรู้ ก็จะไม่สนใจไม่ทำความดีให้แก่คนอื่น แต่มักจะทำให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจหรือสร้างบาดแผลให้เกิดขึ้นภายในใจของคนอื่นตลอดเวลา ดังนั้น ผู้ที่ทำเหมือนคนมีปัญญาก็จะเป็นผู้ที่ไม่รู้ว่าผู้ที่มีความรู้ที่แท้จริงนั้น จำเป็นจะต้องมีความรักอยู่ในชีวิตของเขาด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่รักพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงรักเขา และจะทรงสำแดงให้เขาได้เห็นถึงความหมายอันลึกซึ้งของความจริงในเรื่องนี้ พร้อมทั้งเสนอแนะในสิ่งที่พวกเขาควรจะกระทำและไม่ควรจะกระทำซึ่งในที่นี้อาจารย์เปาโลน่าจะเล็งถึงบรรดาผู้เชื่อที่มีความเข้มแข็งหรือเข้าใจในเรื่องความรักเรื่องของการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าเรื่องของการที่พวกเขาได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากกฎต่างๆไปแล้วนั้นนะครับว่า เมื่อท่านรู้ว่าท่านมีสิทธิมีเสรีภาพจะทำอะไรได้ ท่านก็จงต้องระมัดระวังด้วย โดยมีความรักความห่วงใยในพี่น้องที่มีความอ่อนแอในความเชื่อที่ยังเริ่มต้นเชื่อใหม่ๆเพราะถ้าหากว่าเรากระทำต่างๆบนเสรีภาพบนสิทธิของเราโดยที่ไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความห่วงใยระวังกลัวว่าพี่น้องจะมีการสะดุดหรือกลัวว่าพี่น้องจะเห็นแบบอย่างจากเราแล้วจะเข้าใจผิดจะมีความเชื่อที่ผิดพลาดและจะทำให้พวกเขาพินาศนั้นกลับกลายเป็นว่าเราเองจะเป็นเหตุทำให้เขาสะดุดและทำให้เขาพินาศและเราเองก็จะเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับความผิดจากสิ่งที่เรากระทำโดยขาดความรักโดยขาดความชั่งใจระมัดระวังไม่ห่วงใยพี่น้องนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับอาจารย์เปาโลได้เน้นย้ำชัดเจนถึงเรื่องอาหารที่ถวายบูชารูปเคารพนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าเรามีเสรีภาพมีสิทธิจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้เพราะอาหารเหล่านั้นก็คืออาหารที่บูชารูปเคารพซึ่งรูปเคารพนั้นไม่มีค่าไม่มีสาระอะไรสำหรับชีวิตของเราดังนั้นการกินจะผิดจะถูกมันไม่ได้อยู่ที่การกินแต่ว่าจะผิดจะถูกอยู่ที่ว่าเรากินแล้วมีผลอย่างไรต่อพี่น้องต่อคนที่กำลังเฝ้ามองดูวิถีชีวิตของเราอยู่ต่างหากนะครับนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโล ได้อธิบายในตอนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อความเข้าใจในพระคำตอนนี้มากขึ้นนะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ที่ชาวโครินธ์ทั่วไปสามารถรับประทานได้นั้น ต่างก็มักจะถูกนำไปถวายให้กับรูปเคารพก่อนแล้ว และคริสเตียนควรจะกินไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นในงานเข้าสังคมขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งงานเลี้ยงส่วนตัวที่บ้านของเพื่อนบ้าน แล้วเราคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งในข้อหนึ่งถึงข้อสามของพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดอาจารย์เปาโลได้เริ่มต้นกล่าวถึงเรื่องความรักและกล่าวถึงเรื่องสิ่งที่เราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตร่วมกันอาจารย์เปาโลบอกว่า ความรู้นั้นทำให้ลำพองแต่ความรักเสริมสร้างขึ้น คุณผู้ฟังครับเราจะมาดูด้วยกันว่าทำไมอาจารย์เปาโลถึงใช้คำนี้ทำไมถึงใช้วลีนี้เป็นการเปิดประเด็นในที่นี่นะครับ คุณผู้ฟังครับ บรรดาผู้คนเหล่านี้ทั้งอาควิลลาและปริซิลลา ที่เป็นช่างทำเต็นท์ หรือพวกกะลาสี พ่อค้าชาวประมงคนเลี้ยงสัตว์คนงานก่อสร้างเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองคนรวยและคนจน ต่างก็อาจจะเป็นสมาชิกของคริสตจักรในเมืองโครินธ์ด้วยกันทั้งหมด พวกเขามีที่มาแตกต่างกันและมีความเข้าใจเรื่องความเชื่อที่แตกต่างกันบางคนมีความเข้าใจมากบางคนก็อาจจะมีน้อยและบางคนก็ยังอ่อนแอหรือบางคนอาจจะยังไม่มีความเข้าใจเลยก็ได้ แท้ที่จริงแล้วนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารหรือที่มาของอาหารทั้งนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอาหารเหล่านั้นเราก็รู้ว่ามาจากพระเจ้า อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในข้อที่หกว่าแต่เรื่องนี้เกี่ยวกับการที่เรากินอาหารสื่ออะไรออกไปยังคริสเตียนคนอื่นๆแม้ว่าเราอาจจะตอบว่านั่นมันเป็นปัญหาของพวกเขาต่างหากไม่เกี่ยวกับฉัน แต่อาจารย์เปาโลไม่ได้เห็นด้วยแบบนั้นนะครับ นั่นเป็นปัญหาของเราด้วยเพราะความรักหมายถึงการเสียสละ หมายถึงการยอมที่จะไม่ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเห็นแก่ความเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราอาจจะเลือกทำอะไรเพื่อตัวเองได้ทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าหลักการนี้จะส่งผลต่อการเลือกตัดสินใจของเราว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่คริสเตียนยังมีความเห็นที่ไม่ตรงกันว่าสิ่งนั้นถูกหรือสิ่งนั้นผิดยังมีความคิดที่หลากหลายหากว่าเราระมัดระวังที่จะไม่ทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือต้องให้ต้องทำให้มีความเข้าใจผิดมากยิ่งกว่าเดิมนั้นเราก็ควรที่จะเลิกหรือหยุดในการกระทำสิ่งเหล่านั้นนะครับเพื่อเห็นแก่พี่น้องทั้งสองฝ่ายนั้นด้วยความรักความห่วงใยและการเสียสละของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นในที่นี้นะครับเราควรที่จะตัดสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกไปเพื่อเราจะได้มีโอกาสแบ่งปันความรักของพระเยซูให้มากขึ้น โดยจำกัดตัวเราเองมากขึ้นบ้าง ควบคุมตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้เชื่อหรือคริสเตียนคนอื่นๆที่ยังมีความเชื่ออ่อนแอกว่านั้นเขาจะได้ไม่เข้าใจผิดอะไรมากไปกว่านี้ซึ่งเมื่อเขาเข้าใจผิดแล้วมันจะยากในการที่จะแก้ไข ยากในการที่จะนำเขากลับมาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งนั่นจะเป็นเหตุทำให้เขาสะดุดแล้วทำให้เขาหลงไปและนั่นแหละจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราเพราะเราเป็นเหตุให้พี่น้องสะดุดและพลาดที่จะได้รับความรอดจากองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นเราจึงพร้อมควรจะพร้อมที่จะสละความสุขบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการกินการดื่มถ้าเราหยุดได้และทำให้พี่น้องมีความสุขและมีชีวิตในพระเจ้าที่เติบโตเข้มแข็งขึ้นได้เราก็ควรจะเลือกที่จะหยุดนะครับนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงว่าความรู้หรือความรักสิ่งใดสำคัญกว่ากันนะครับเพราะความรู้ยิ่งรู้มากก็ยิ่งทำให้คนลำพองแต่ว่าความรักต่างก็เสริมสร้างก่อร่างสร้างกันขึ้นให้จนถึงความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
แสงทองส่องอำไพ โอ้เมืองไทยใสสว่าง พระเยซูส่องทางเป็นแงสว่างมืดจางหายไป แสงทองส่องลงมา โอ้ประชารับการไทย รับความรอดพ้นภัย รับชีวิตใหม่ไปถึงนิรันดร์ สว่างแล้ว สว่างแล้วเมืองไทยนั้น เพราะพระเจ้าบนสวรรค์ ประทานลูกชายเยซูมาช่วยเรา พบทางสว่างแล้ว โอ้ดวงแก้วเยซูเจ้า เป็นทางรอดของเรา ไปถึงพระเจ้าให้เราได้อยู่สวรรค์ สว่างแล้ว สว่างแล้วเมืองไทยนั้น เพราะพระเจ้าบนสวรรค์ ประทานลูกชายเยซูมาช่วยเรา พบทางสว่างแล้ว โอ้ดวงแก้วเยซูเจ้า เป็นทางรอดของเรา ไปถึงพระเจ้าให้เราได้อยู่สวรรค์